สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดการขายที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยคือ value selling
ค่ะ การขายโดยเน้นที่คุณค่า
ใช่ครับ จากข้อมูลหลายแหล่งที่เราไปดูมา ก็อยากจะมาทำความเข้าใจกันว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ทำไมมันถึงสำคัญ
อืม แล้วมันมีหลักการอะไรบ้างที่แบบจะช่วยให้การขายมันดีขึ้นได้จริง
ใช่ ไม่ใช่แค่เน้นขายของแต่เป็นการสร้างประโยชน์ให้ลูกค้าจริง ๆ นะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่แนวคิดจากหลักก่อนเลย คือการขายแบบเนี้ยมันไม่ใช่แค่พูดเรื่องฟีเจอร์หรือเออราคาใช่ไหมครับ
ๆ ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันเป็นการเปลี่ยนมุมมองไปเลย ไปที่ประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้จริง
ใช่ คือเปลี่ยนคำถามจากเดิมที่อาจจะถามว่าลูกค้าต้องการอะไร
ๆ อือหือ
ไปเป็นเราจะสร้างคุณค่าอะไรให้ธุรกิจของลูกค้าได้บ้าง อันเนี้ยมาจากทาง Highspot เขาก็เน้นตรงนี้
อ๋อเข้าใจละ คือมองไปข้างหน้าเลยว่าจะช่วยเขายังไง
ใช่เลยค่ะ แล้วนิยามของคำว่าคุณค่าเนี่ยนะ ถ้าตาม Stiving หรือ Pragmatic เนี่ยเขาบอกว่ามันคือผลลัพธ์ที่ได้จากการแก้ปัญหาของลูกค้า
ผลลัพธ์จากการแก้ปัญหา อืม
มันคือสิ่งที่ลูกค้าได้รับจริง ๆ เทียบกับสิ่งที่เขาต้องเสียไปไม่ว่าจะเป็นเงิน เวลาหรือความพยายาม
เข้าใจเข้าใจ มันคือสมการในหัวลูกค้าเลยนะ ก่อนจะซื้อ
ใช่ค่ะ แล้วจุดสำคัญที่ต้องแยกให้ออกคือ คุณค่าที่แท้จริง real value กับคุณค่าที่ลูกค้ารับรู้ perceived value
อ่า อันนี้น่าสนใจ ต่างกันยังไงครับ
คือคุณค่าที่ลูกค้ารับรู้เนี่ยมันเกิดก่อนลูกค้าตัดสินใจซื้อนะ เป็นสิ่งที่เขาคาดหวังว่าจะได้อะไร
อืมอืม เป็นตัวขับเคลื่อนการซื้อเลย
ถูกต้อง ส่วนคุณค่าที่แท้จริง คือสิ่งที่เขาได้รับจริง ๆ หลังจากที่ใช้สินค้าหรือบริการเราไปแล้ว ซึ่งไอตัว perceived value นี่แหละ ที่เราในฐานะคนขายต้องสร้างให้มันสูงพอให้เขาอยากซื้อ
แล้วก็ต้องมั่นใจว่า real value ที่ส่งมอบมันก็ตามนั้นหรือดีกว่าด้วย
ใช่เลยค่ะ ไม่งั้นก็ผิดหวังกันไป
ฟังดู make sense มากเลยนะ แล้วเอ่อทำไมแนวทาง value selling มันถึงสำคัญขึ้นเรื่อยๆล่ะครับในยุคนี้
ก็มีข้อมูลน่าสนใจนะคะ อย่าง Highspot เขาชี้ว่าบริษัทที่เติบโตเร็วมากๆ เนี่ย เกือบเกือบแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ ใช้แนวทางนี้
โห เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ เทียบกับบริษัทที่เอ่อโตช้าหรือติดลบ มีแค่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองที่ใช้
ต่างกันชัดเจนเลย
ค่ะ แล้วเหตุผลหลักๆ ก็คือลูกค้าสมัยเนี้ย โดยเฉพาะถ้าเป็นธุรกิจกับธุรกิจหรือ บี ทู บี เนี่ย เขาไม่ได้มองหาแค่คนมาขายของแล้วจบไปไง
อือฮึ
เขามองหา partner ที่จะมาช่วยให้ธุรกิจเขาดีขึ้นจริง ๆ ช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้
ต้องการคนที่เข้าใจธุรกิจเขาด้วย
ใช่ การขายแบบเน้นคุณค่ามันเลยตอบโจทย์ตรงนี้ เพราะมันเน้นสร้างความสัมพันธ์ทำให้เราดูแตกต่างจากคู่แข่งที่อาจจะเน้นแต่ราคาหรือฟีเจอร์
แล้วมันก็ช่วยเรื่องความพึงพอใจลูกค้าในระยะยาวด้วยสินะ
แน่นอนค่ะ แล้วที่สำคัญใน บี ทู บี คือการช่วยลูกค้าเห็นภาพ business case หรือผลตอบแทนจากการลงทุน อาร์ โอ ไอ ที่ชัดเจน
อ๋อ คือทำให้เขาเห็นว่าคุ้มค่านั่นเอง
ใช่เลยค่ะ การทำให้เขามั่นใจว่าลงทุนกับเราแล้วมันจะเกิดประโยชน์จริง ๆ เนี่ย เป็นหัวใจสำคัญเลย
แสดงว่ามันเป็นมากกว่าเทคนิคการขายจริง ๆ นะ มันคือกลยุทธ์ทางธุรกิจเลยก็ว่าได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วถ้าจะเอาหลักการนี้ไปใช้จริง ๆ ล่ะครับ อะไรคือหัวใจสำคัญ หรือหลักการที่แบบต้องจำให้ขึ้นใจเลย
มีหลายข้อเลยนะ แต่ให้หยิบยกที่สำคัญมาก ๆ สัก สองถึงสาม ข้ออย่างแรกเลย คือต้องศึกษาข้อมูลลูกค้าอย่างละเอียด
ต้องรู้จักเขาจริง
ใช่ รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับเขาจริง ๆ ไม่ใช่เราคิดไปเอง ปัญหาเขาคืออะไร ความท้าทายเป้าหมายธุรกิจเขาล่ะ
ๆ ต้องทำการบ้านเยอะเลยฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วข้อ สอง คือการฟังให้มากกว่าพูด อันนี้สำคัญมาก
อืม ฟังเพื่อเข้าใจ
ใช่ เพื่อเข้าใจสถานการณ์ ความต้องการที่แท้จริงก่อนที่เราจะเริ่มนำเสนออะไรออกไป ไม่ใช่สักแต่ว่าพูดพูดพูด
เหมือนเป็นนักสืบก่อนเลยต้องหาข้อมูลก่อน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วพอถึงเวลาสื่อสารนะ ข้อ สาม คือ ต้องเน้นประโยชน์ที่มันเกี่ยวข้องกับความต้องการเฉพาะของลูกค้ารายนั้น
ไม่ใช่พูดทุกอย่างที่เรามี แต่เลือกที่มันตรงจุด
ๆ ถูกต้องค่ะ ไม่ต้องสาธยายหมดทุกฟีเจอร์ เลือกเฉพาะที่มันจะไปช่วยแก้ปัญหา หรือตอบโจทย์เขาได้จริง ๆ แล้วที่สำคัญมากๆเลย คือการนำเสนอให้เห็นภาพชัดเจน
อ่า ที่เมื่อกี้พูดถึง business case ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หรือที่ผู้เชี่ยวชาญอย่าง Mark Stiving เรียกว่าการช่วยลูกค้าสร้าง business case คือเราต้องทำงานร่วมกับลูกค้าเลยนะ เพื่อช่วยเขาคำนวณหรือแสดงให้เห็นว่า คุณค่าทางเศรษฐกิจ หรือประโยชน์อื่น ๆ ที่เขาคาดว่าจะได้รับเนี่ยมันเป็นรูปธรรมยังไง
ทำให้เขาเห็นตัวเลขหรือผลลัพธ์ที่จับต้องได้
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องลดต้นทุน เพิ่มรายได้ ประหยัดเวลาหรือแม้แต่ประโยชน์เชิงคุณภาพอื่น
ฟังดูท้าทายเหมือนกันนะ การจะสื่อสารเรื่องพวกนี้ให้เข้าใจง่าย
ๆ ใช่ค่ะ แล้วมันจะมีกับดักอย่างหนึ่งที่คุณสไตวิงเตือนไว้ เขาเรียกว่าคำสาปแห่งความรู้
ๆ คำสาปแห่งความรู้คืออะไรครับ
คือการที่เราแบบว่า รู้เรื่องสินค้าหรือบริการของเราดีมากๆ จนเราเผลอคิดไปเองว่าลูกค้ารู้เหมือนเรา เราอาจจะใช้ศัพท์เทคนิคเยอะไป หรืออธิบายอะไรที่ซับซ้อน โดยลืมเชื่อมโยงกลับไปว่า เอ๊ะ แล้วมันช่วยลูกค้าได้ยังไงกันแน่
ต้องพยายามพูดภาษาเดียวกับลูกค้าสินะ
ถูกต้องค่ะ ต้องอธิบายคุณค่าในมุมมองของเขา ในภาษาของเขาให้มันง่ายและตรงไปตรงมาที่สุด
ฟังมาทั้งหมดนี่ก็น่ากลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า เออ ทุกวันนี้เนี่ย ในฐานะคนทำธุรกิจหรือว่าคนขาย เราแน่ใจแค่ไหนว่าเราเข้าใจคำว่าคุณค่าในมุมมองของลูกค้าแต่ละกลุ่มจริง
อืม ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราคิดว่ามันดีนะ
ๆ ใช่ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราอยากจะบอก แล้วเราจะปรับวิธีการสื่อสารของเรายังไงล่ะ ให้มันเข้าไปนั่งในใจเขาได้ ให้เขารู้สึกว่า เออ คนนี้เข้าใจเราจริง ๆ มาช่วยแก้ปัญหาให้เรา ไม่ใช่แค่มาขายของ
นั่นสินะคะ เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลย
ชอบเล่มนี้ไหมครับ หรือถ้าอยากฟังเล่มไหน แนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย และอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน อี พี หน้า